นิทานบำเพ็ญบุญหนึ่งร้อยเรื่อง เรื่องที่สอง พระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัสสนะ ผลแห่งการบำเพ็ญทานแก่ภิกษุรูปหนึ่ง พระโพธิสัตว์ ต่อมาคือพระพุทธเจ้าของพวกเรา เกิดเป็นคหบดี ถวายปัจจัยสี่ และสมณบริขาร แก่ภิกษุเถระรูปหนึ่ง ครั้งอดีตกาล สมัยพระพุทธเจ้ากัสสปะ คหบดีคนหนึ่ง วงเล็บ พระโพธิสัตว์ มีกิจการงานที่ต้องเข้าไปในป่า พร้อมด้วยคนติดตาม ได้เห็นพระภิกษุรูปหนึ่ง นั่งอยู่โคนต้นไม้ ก็เกิดความคิดว่า สถานที่บริเวณนี้มีภิกษุอาศัยบำเพ็ญเพียร เมื่อกลับออกมาจากป่าด้านใน ก็ไม่เห็นภิกษุรูปนั้นอยู่ตรงนั้น คิดว่าท่านคงเข้าไปบิณฑบาตในแดนบ้าน เราน่าจะทำบรรณศาลาที่เรียบง่าย ให้ท่านได้ใช้พักหลบแดดฝน และสัตว์ร้ายไว้สักหลังหนึ่ง แล้วช่วยกันลงมือตัดไม้ในป่า มาปลูกสร้างบรรณศาลา ศาลาใบไม้ มุงด้วยใบไม้ กั้นฝา และทำพื้นด้วยไม้ พร้อมติดตั้งประตูไว้ให้เปิดปิดได้ ภิกษุรูปนั้นกลับมาแล้วนั่งยังโคนไม้ที่เดิม คหบดีเข้าไปไหว้แล้วเรียนถามท่านว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญ กระผมปลูกสร้างบรรณศาลาให้แล้ว จะอยู่สบายและปลอดภัยกว่าที่ตรงนี้นะขอรับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะเหมาะแก่ภิกษุอย่างท่านหรือไม่ ภิกษุเถระรูปนั้นตอบว่าท่านผู้มีหน้าตาผ่องใส อาตมาเห็นบรรณศาลาแล้ว ได้อยู่ก็สบายขึ้น ทั้งสมควรแก่สมณะ ถามว่าพระคุณเจ้าจะเข้าอยู่ไหมขอรับ ตอบว่าอาตมาจะอยู่อาศัยในนั้นในบางเวลานะ คหบดีจึงกล่าวถวายบรรณศาลา และเรียนนิมนต์ให้ท่านไปรับบิณฑบาตที่เรือนของตนด้วย ซึ่งพระเถระก็ได้รับนิมนต์ไว้ จากวันนั้น คหบดีก็ดำเนินการตกแต่งภูมิประเทศรอบๆบรรณศาลา คือนำเตียง ตั่ง เสื่อ แท่นพิง ไม้เช็ดเท้า ขุดสระบัว ทำที่จงกรม ทำรั้วรอบ บริเวณ มิให้สัตว์ร้ายเข้ามาใกล้ ปลูกต้นตาลไว้ตามทางที่ท่านเดิน และถวายบริขารของบรรพชิตทั้งหมด เช่น ไตรจีวร บาตรถลกบาตร หม้อกรองน้ำ ภาชนะที่จำเป็น ร่ม รองเท้า หม้อน้ำ เข็ม กรรไกร ไม้เท้า มีดตัดเล็บ และประทีปเป็นต้น ส่วนตัวคหบดีเองก็รักษาศีลห้า ศีลอุโบสถ ปรนนิบัติบำรุงพระเถระ จนท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว ปรินิพพานในบรรณศาลานั้น คหบดี วงเล็บ พระโพธิสัตว์ ก็ดำรงอยู่ตลอดอายุ ตายแล้วเกิดในสวรรค์ อดีตคหบดีมาเกิดเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่า มหาสุทัสสนะ พระโพธิสัตว์ วงเล็บ อดีตคหบดี ดำรงอยู่ครบอายุไข ในอัตภาพเทวดาแล้ว จุติจากสวรรค์ มาบังเกิดเป็นพระราชโอรสของกษัตริย์ กรุงกุสาวดี ครั้งพุทธกาล เรียกเมืองนี้ว่า กุสินารา ต่อมาเสด็จเถลิงราช เป็นพระเจ้ามหาสุทัสสนะ ครั้งนั้น กุสาวดี เป็นเมืองที่มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์มาก มีมนุษย์อยู่กันมาก อาหารหาง่าย เป็นนครที่ไม่เคยเงียบจากเสียงเลย วงเล็บ ช้าง ม้า กลอง และการเรียกให้ดื่มกินเป็นต้น ทั้งวันทั้งคืน มีกำแพงเมืองล้อมเจ็ดชั้น มีประตูสี่ชนิด คือประตูทองคำหนึ่ง เงินหนึ่ง แก้วไพฑูรย์หนึ่ง แก้วผลึกหนึ่ง วันหนึ่ง เป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำ พระราชาทรงสงสนานเกล้า แล้วทรงรักษาอุโบสถ ประทับอยู่บนปราสาทอันประเสริฐ วันนั้นแล จักรรัตนะ วงเล็บ จักรแก้ว ได้ปรากฏขึ้น ประดิษฐานอยู่ที่สีหบัญชร ด้านเหนือของพระบรมปราสาท แสงสว่างของจักรทำให้พระราชาเสด็จไปดู ทรงเห็นแล้วทรงดำริว่า เราได้ฟังมาว่า ถ้าจักรรัตนะเกิดแก่พระราชาพระองค์ใด พระราชานั้นต้องเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เราคือพระเจ้าจักรพรรดิหรือ ทรงใช้พระหัตถ์ขวาจับจักรชูขึ้น ทรงมั่นพระทัยแล้วว่า ตัวเราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ตรัสว่า โอ รัตนะ จงหมุนไปเถิด จงพิชิตเถิด ลำดับนั้น จักรรัตนะก็หมุนนำพระราชาและกองทัพไปยังทิศต่างๆ ทำผู้ปกครองแว่นแคว้นให้ยินยอมสิโรราบโดยธรรม ทุกทิศที่เสด็จไปล้วนแล้วแต่ทรงได้รับการต้อนรับ ผู้ปกครองรัฐนั้นได้ถวายประเทศและประชาชนในปกครองให้ โดยไม่มีการเสียเลือดเนื้อชีวิต พระเจ้าจักรพรรดิทรงให้พระบรมราโชวาทแก่ประชาชนทุกๆเมืองบริวารว่า จงเว้นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์ การประพฤติผิดในกาม การกล่าวเท็จ การดื่มน้ำเมา และพระราชาจงครองราชสมบัติต่อไปเถิด แล้วจักรรัตนะและกองทัพก็กลับมายังกุสาวดี จักรรัตนะก็ประดิษฐานอยู่ณด้านหน้าของพระบรมราชวัง ทำให้พระราชวังสง่างาม ประชาชนพากันมาชมและกราบไหว้ นอกจากจักรรัตนะแล้ว พระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัสสนะ ยังทรงมีรัตนะอีกหกอย่าง รวมเรียกรัตนะเจ็ด คือหัตถิรัตนะ ช้างแก้วสีขาว ใช้ประทับเยี่ยมชมเมืองต่างๆ อัศรัตนะ ม้าแก้ว เป็นพญาม้าชื่อวลาหก สีขาว ใช้ประทับตรวจการได้ ทั่วพื้นแผ่นดิน จรดถึงชายฝั่งมหาสมุทร เช่นเดียวกับช้างแก้ว มณีรัตนะ แก้วมณี เป็นแก้วไพฑูรย์แปดเหลี่ยม เมื่อวางบนยอดธงแล้ว เสด็จออกนอกตอนราตรี แก้วมณีจะเปล่งแสงสว่างขจัดความมืด ชาวประชาลุกขึ้นทำการงาน เพราะคิดว่าสว่างแล้ว อิทธิรัตนะ นางแก้ว เป็นสตรีเพียบพร้อมด้วยความงาม ประพฤติถูกพระทัยพระเจ้าจักรพรรดิ ถ้าสัมผัสกายฤดูหนาว ตัวนางจะอุ่น ถ้าสัมผัสกายฤดูร้อน ตัวนางจะเย็น มีกลิ่นจันทน์ฟุ้งออกจากกาย กลิ่นดอกบัวฟุ้งออกจากปาก คหปติรัตนะ คณบดีแก้ว เป็นบุรุษมีตาทิพย์ มองเห็นขุมทรัพย์ ที่มีเจ้าของและไม่มีเจ้าของได้ แม้แต่ทรัพย์ในแม่น้ำก็มองเห็น ใช้มือจุ่มน้ำก็นำขึ้นมาได้ ปรินายกแก้ว เป็นบุรุษมีปัญญามาก เป็นบัณฑิต เป็นนักปราชญ์ คอยถวายคำแนะนำทุกเรื่อง นอกจากนี้ยังทรงประกอบด้วยพระฤทธิ์สี่คือ หนึ่ง มีพระรูปโฉมงาม น่าดูน่าเลื่อมใส ผิวพรรณผ่องใส ยิ่งกว่ามนุษย์ทั่วไป สอง มีพระชนมายุยืนนาน สวรรคตขณะพระชน สามแสน สามหมื่นหกพัน ปี ทรงมีพระโรคน้อย ทรงเป็นที่รักที่ชอบใจของคนใต้ปกครอง และคนใต้ปกครองก็เป็นที่รักที่ชอบใจของพระองค์ ทรงถึงพร้อมด้วยพระราชทรัพย์ พระราชพาหนะ และบรรดาข้าราชบริพาร เพราะกำลังบุญ เมื่อพระองค์ทรงดำรงพระอิสริยยศ เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ มีพระราชอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลแล้ว จึงทรงมีสิ่งต่างๆมากมายทีเดียว เช่น พระนครมี แปดหมื่นสี่พัน มีกรุงกุสาวดีเป็นเมืองแม่ มีปราสาท แปดหมื่นสี่พัน มีธรรมปราสาทเป็นประธาน คัมภีร์อัตถกาถาอธิบายสิ่งเหล่านั้นว่าเกิดจากอำนาจบุญที่ทำในพระเถระรูปนั้น คือมีเรือนยอด แปดหมื่นสี่พัน หลัง มีเรือนยอดมหาพยุหะเป็นประธาน อยู่ในกรุงกุสาวดี เป็นมหากูดาคาร ทำด้วยเงิน ทั้งหมดเหล่านี้ เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการสร้างบรรณศาลาถวายพระเถระรูปนั้น บัลลังก์ แปดหมื่นสี่พัน บัลลังก์ ช้าง หนึ่งพัน เชือก ม้า หนึ่งพัน ตัว รถ หนึ่งพัน คัน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเตียงและตั่ง แก่พระเถระนั้น แก้วมณี แปดหมื่นสี่พัน ดวง เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายประทีปแก่พระเถระนั้น สะโบกขรณี แปดหมื่นสี่พัน สะเกิดด้วยอานิสงส์แห่งการขุดสระโบกขรณี ถวายพระเถระนั้น ทรงมีพระมเหสี แปดหมื่นสี่พัน นาง มีพระนางสุภัททาเทวีเป็นมเหสีเอก บุตร หนึ่งพัน คน และคหบดี หนึ่งพัน คน เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องบริขารของบรรพชิต อันสมควรแก่สมณบริโภค แก่พระเถระนั้น มีแม่โคนม แปดหมื่นสี่พัน ตัว เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเบญจโครส คลังผ้า แปดหมื่นสี่พัน หลัง เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องนุ่งห่ม ถาดใส่พระกยาหาร แปดหมื่นสี่พัน ใบ เกิดด้วยอานิสงส์แห่งการถวายโภชนะ พระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัสสนะทรงเลี้ยงดูชาวชมพูทวีปทั้งหมด ทรงมีพระชนมายุอยู่สามแสนกว่าปี ต่อมาพระเจ้าจักรพรรดิมหาสุทัสสนะ ซึ่งก็คือพระพุทธเจ้าของเรา ระหว่างทรงบำเพ็ญพระบารมีทั้งหลายอยู่ โปรดให้ตั้งโรงทานหลายร้อยแห่ง แล้วให้ราชบุรุษตีกลอง ป่าวประกาศไปทุกแห่ง ที่มีโรงทานว่า ใครต้องการอะไร ปรารถนาอะไร พระเจ้าจักรพรรดิทรงสละพระราชทรัพย์ไว้ให้แล้ว ใครหิว ใครกระหาย ใครต้องการดอกไม้ ใครต้องการเครื่องลูบไล้ ใครขาดแคลนผ้านุ่งห่ม ก็จงมารับไป ใครต้องการร่มในการเดินทาง ก็จงมารับไป ใครต้องการรองเท้าที่นุ่มเท้า สวยงาม ก็จงมารับไป ทรงประกาศวันละสามครั้ง คือ เย็น เช้า เที่ยง ทุกๆวัน ส่วนผู้มาในเวลากลางคืน ต้องการอะไร ก็ย่อมมีให้ดุจตอนกลางวันนั้นแล ครั้งนั้น ชาวชมพูทวีปไม่ต้องทำงานอะไร ได้เครื่องอุปโภคบริโภคที่โรงทาน แล้วก็เที่ยวเล่นสนุกสนานรื่นเริง รวมพระชนมายุที่พระเจ้าจักรพรรดิใช้ไปแล้วคือ หนึ่ง ทรงเล่นเป็นพระราชกุมารอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปี สอง ทรงดำรงตำแหน่งพระอุปราช มกุฎราชกุมารอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปี สาม ทรงครองสิริราชสมบัติอยู่ แปดหมื่นสี่พัน ปี สี่ ทรงดำรงอยู่ในเพศคฤหัสถ์แต่ประพฤติพรหมจรรย์อยู่แต่ในธรรมปราสาทตลอด แปดหมื่นสี่พัน ปี ทรงอยู่ด้วยพรหมวิหารฌาน ก่อนเสด็จสวรรคต ได้ตรัสคาถาแก่เหล่านางสนมกำนัล อันมีพระนางสุภัทาเทวีเป็นประมุข พร้อมด้วยเหล่ามวลอำมาตย์ว่า สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป การเข้าไปสงบสังขารเหล่านั้นเป็นสุข คัมภีร์อรรถกถาอธิบายว่า หนึ่ง อานุภาพของการเป็นพระเจ้าจักรพรรดิหมดสิ้นไปในวันที่เจ็ด เมื่อทรงประพฤติพรหมจรรย์อยู่ในธรรมปราสาท สอง จักรพรรดิสมบัติอย่างอื่นๆ ก็อันตรธานในเวลาแตกต่างกัน ธรรมดา อานุภาพแห่งพระเจ้าจักรพรรดิย่อมอันตรธานไปในวันที่เจ็ด แห่งการบวช ส่วนสมบัติทั้งหมดเหล่านี้คือ กำแพงรัตนะเจ็ดชั้น ตาลรัตนะ สะโบกขรณี แปดหมื่นสี่พัน สะ ธรรมปราสาท ธรรมาโบกขรณี จักรัตนะ อันตรธานไปหลังสวรรคตเจ็ดวัน หัตถิรัตนะหมดอายุขัยก็ตายไป ถ้ายังไม่หมดอายุขัยก็จะกลับไปอยู่รวมกับช้าง ตระกูลอุโบสถ อัศรัตนะ ก็จะไปตระกูลม้าวลาหก มณีรัตนะก็จะกลับไปสู่วิบูลย์บรรพต อานุภาพของอิทธิรัตนะย่อมอันตรธานไป จักษุทิพย์ของคหบดีรัตนะ ก็กลับเป็นเหมือนคนทั่วไป ปรินายกรัตนะก็ไร้การขวนขวาย นิทานบำเพ็ญบุญ หนึ่งร้อย เรื่อง รวบรวมจากพระไตรปิฎกและพระคัมภีร์อรรถกถา